อ่าวันนี้เราจะมาดูใบงานชุดที่ หนึ่งจุดสอง วงจรผลิตสัญญาณรูปสี่เหลี่ยมนะ อ่าเขาให้เตรียมอะไรบ้างเราดูจุดประสงค์การทดลอง โอ้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้มีออสซิลโลสโคป ไอ ซี OpAmp อุปกรณ์ต่างๆเรามาต่อก่อนเลย อ่าต่อไปช้าๆ OpAmp เราใช้ ที แอล ศูนย์เจ็ดสอง ก่อนอื่นเราต่อขาแปดกับขาสี่ก่อนนะ โอเคขาแปด เข้า สิบสองโวลต์บวกแล้วก็ ขาสี่ เข้าลบสิบสองโวลต์ ลบสิบสองโวลต์ เสร็จแล้วสองขานี้ต่อมาเราต่อขาสามก่อนนะ ขาสาม ขาสามต่อ เข้า R ห้า เค ห้า เค อ่าจุดนี้นะกูต่อจากจุดนี้ มาจุดนี้ก่อนเข้า อาร์ ห้า เค จาก อาร์ ห้า เค ลงกาว อาร์ ห้า เค ลงกาว อาร์ ห้า เค ลงกาว อ่าผ่านมาตรงนี้ละกูเสร็จแล้วนี่ หลังจากนี้ลงมาที่ละทีนี้กูจะต่อตัวนี้วนมาทางนี้ นี่วนลงมาทางนี้ เพราะฉะนั้นก็จากจุดขาสามมันเริ่ม กูก็เสียบออกจากขาสามเหมือนเดิม ไปที่ R ยี่สิบ เค ยี่สิบ เค อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ อ่า จาก R ยี่สิบ เค ไปไหนฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นขาหนึ่ง ยี่สิบ เค ฝั่งนี้นะ ก็จะไปขาหนึ่งขาหนึ่ง เนี่ยขาหนึ่งตรงนี้ อ่าขาหนึ่งตรงนี้ แล้วทีนี้จากนี้ไปไหนต่อก็จะมาวนมาที่ R ยี่สิบสอง เค จาก R ยี่สิบ เค นี่นะจาก R ยี่สิบ เค ฝั่งนี้ ฝั่งที่เข้าขาหนึ่งตัวนี้ เดียวกันก็จะไป R ยี่สิบสอง เค ยี่สิบสอง เค ก็อยู่ติดกันนี่แหละ ติดกันนี่แหละ นี่จาก R ยี่สิบสอง เค ไปไหนต่อข้าม R ยี่สิบสอง เค ไปอีกฝั่งหนึ่งไปเข้าขาสอง ไปเข้าขาสอง ข้ามมายี่สิบสอง เค ไปเข้าขาสอง เข้าขาสองนะขาสอง แล้วก็จากขาสองหรือว่า R ยี่สิบสอง เค ฝั่งนี้มันต่อกับขาสองนี่นะ สายสีม่วงนี่นะ เห็นไหมฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ไปสี่จุดสองสอง ศูนย์จุดสองสอง ฝั่งนี้ไปสี่ ศูนย์จุดสองสองอยู่ตรงไหน ศูนย์จุดสองสองเราอยู่ตรงไหนอันนี้อยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยอยู่นี่ จาก ศูนย์จุดสองสอง ลงเก้า ลงเก้า ลงเก้าเก้าฝั่งนี้ด้วยนะอย่าไปเก้าฝั่งอื่นนะ อ่าร่มกาว แล้วก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็ต่อ output เลย output ให้เป็นสีส้มแล้วกัน output อยู่ขาหนึ่งขาหนึ่งอยู่ตรงไหน ขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ อ่าเสียบออกมา น่ะเป็นไว้จับ scope อืม แล้วก็กาว อ่า อ่าโอเคลองจับ scope ดูทีนี้ อืม scope เรา test แล้วนะ scope โอเค นี่โฟกัสไม่ดีเลยพวกไหนเนี่ยมันปรับยังไงเนี่ย อืม อ่าโอเค แล้วเอามาวัดดูสิ อันนี้เก้าก่อนหนีบกาวก่อน อ่าแล้วก็มาจับดูสิ ปึ๊บเสียบปลั๊กก่อน ปึ๊บ ปรับดูสิเห็นไหม
ที่เราไปดูรายการ รายการทีมของ ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
โอเคแล้วล่ะโอเคพอละ พอละ stop.